Vlog กับนักกำหนดอาหารวันนี้ เราจะพาไปชมกิจกรรมในงาน Low Sodium Festival ที่มหิดลศาลายากัน ซึ่งมหาวิทยาลัยมหิดล ได้จัดงานรณรงค์ลดโซเดียมมาตั้งแต่ต้นปี เริ่มงานด้วยนายกสภามหาวิทยาลัยมหิดลกล่าวเปิดงาน จากนั้นมีการมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะการประกวดคลิปวิดีโอในหัวข้อ Low Sodium No Som และเปิดตัว MUSEF Brand Ambassador ทั้ง 7 คน กิจกรรมในช่วงเช้ามีการบรรยายพิเศษเรื่องโภชนาการกับโรค NCD ที่เชื่อมโยงระหว่างอาหาร โภชนาการ และสุขภาพ มีการเสวนาเรื่องลดโซเดียมห่างไกลโรค NCD ระหว่างประธานเครือข่ายลดเค็ม กรมสรรพสามิต กองโรคไม่ติดต่อ และเชฟพล ให้เห็นถึงผลจากการกินเค็มมากเกินไป มาตรการการลดเค็มของภาครัฐ และการปรุงประกอบอาหารโดยลดเครื่องปรุงในอาหาร ส่วนกิจกรรมในช่วงบ่ายจะเป็น Workshop แบ่งเป็น 8 หัวข้อ ซึ่งสามารถเลือกเข้าร่วมในหัวข้อที่สนใจได้ และเราได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันด้วยค่ะ ห้องแรกที่เราเลือกมีการนำเสนอเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โซเดียมต่ำ ได้แก่ น้ำปลาสูตรลดโซเดียมจากผักสะทอน ผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปโซเดียมต่ำ ผสมสารสกัดจากกุ้ง ผลิตภัณฑ์โปรตีนสูง ได้แก่ ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มโปรตีนสูงจากไข่ขาว และนำเสนอเรื่องสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพ มีการเปรียบเทียบค่าต่างๆ เช่น ค่าโซเดียม ค่าน้ำตาล ที่ต่างกันระหว่างผลิตภัณฑ์ที่มีสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพ กับไม่มีสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพ หัวข้อโซเดียมสูง เสี่ยงโรคกระดูกพรุน พูดคุยถึงการที่มีความดันโลหิตสูง หรือมีเกลือเกิน สัมพันธ์กับมวลกระดูกที่ลดลง ทำให้กระดูกพรุนที่ต้องเกิดขึ้นตามวัยอยู่แล้ว เกิดได้เร็วขึ้น จึงต้องลดปัจจัยเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูง ห้องต่อไปเป็นหัวข้อ NCD โรคร้ายที่คุณเต็มใจสร้างเอง โดยมีตัวอย่างพฤติกรรมที่ควรทำ เช่น ควบคุมน้ำหนักตัว เลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพ อ่านฉลากโภชนาการ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอนหลับให้เพียงพอ และไม่ควรสูบบุหรี่ หรือดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อไม่ให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังในอนาคต และห้องสุดท้ายบอกไว้ก่อนเลยว่าได้เหงื่อแน่นอน เพราะเป็นหัวข้อบริหารร่างกายห่างไกลโรค โดยนำท่าการออกกำลังกายไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งการวิ่ง การฝึกสมองในท่าออกกำลังกายที่ต้องสลับข้างกัน กิจกรรมนี้นอกจากจะได้เหงื่อแล้วยังได้ความสนุกด้วยนะคะ จบวันแล้วเราต้องขอไปพักให้หายเหนื่อยก่อน วอล์กครั้งหน้านักกำหนดอาหารจะพาไปทำอะไร เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ดู และเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย